เป็นพระที่แบบเหมือนชาวบ้านมากๆเลยฮะเจ้าของเนี่ย ก่อนที่ผมจะเช่าองค์นี้มาเนี่ย ก่อนที่ผมจะไปดูเจ้าของพระนะองค์เนี้ย เขาตั้งราคาผม สามสิบห้าล้านนะองค์เนี้ยเขาตั้งราคาแบบโอ้โหดุเดือดมากเลยผมบอกว่า บอกขอโทษนะพี่ผมคงไม่ได้ไปดูนะฮะเพราะว่าราคาที่พี่ตั้ง มันโหดเกินไปสำหรับความรู้สึกของผมนะที่ผมจะไปดูได้แต่เพราะเพราะเพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าถ้าแท้เนี่ย ผมก็เขาก็ไม่เราก็ซื้อเขาไม่ได้อยู่ดีอะ ถ้าแท้เราก็ซื้อเขาไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากอะไรเขาตีสามสิบห้าล้านอย่างเงี้ย แล้วพระเขาโอเคเป็นพระที่เป็นวัดระฆังจ๋าชัดเจนดูง่ายแต่เขาค่อนข้างที่จะกดเอ่อต้องต้องใช้ว่า กดติดแม่พิมพ์ไม่ได้ลึกมากนะครับตีสามสิบห้าล้านจนตอนหลังเนี่ยผมบอกว่าพี่ตั้งราคาใหม่เถอะ นะครับถ้าตั้งราคาแบบนี้ผมคงไม่ได้ไปดูนะครับแล้วก็เขาก็เปลี่ยนราคามานะครับจนกระทั่ง ราคาที่ยี่สิบล้านผมถึงวิ่งไปดูนะองค์นี้นะฮะถึงไปดูองค์จริงว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่วะแท้ไม่แท้วะวัดระฆังหรือบางขุนพรหมวะอะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลที่ก่อนที่จะไปดูนะ แต่พอไปเห็นองค์จริงโอ้โหให้วัดระฆังชัดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์วัดระฆังไม่ใช่สองคลองนะสองคลองในที่นี้หลายๆท่านรู้หรือเปล่าคำว่าพระสองคลองคืออะไรอ่าใครทายถูกผมแจกแล้วแต่ต้องแชร์ให้ผมนะ